สวัสดีค่ะ ในเนื้อหาของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการอินทิเกรตที่เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับระยะทางความเร็วและความเร่งนะคะ ว่าเราจะเอาอินทิเกรตมาใช้ในการแก้ปัญหาได้ยังไงนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับวิชาฟิสิกส์นั่นเอง เริ่มเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ในเวลา t วินาที รถไฟแล่นด้วยความเร่ง a ฟุตต่อวินาทีกำลังสองนะคะ ความเร่งเป็นดังนี้ค่ะ เมื่อ t เท่ากับศูนย์วินาที รถไฟแล่นได้ระยะทาง สิบ ฟุตนะคะ ด้วยความเร็ว ศูนย์ ฟุตต่อวินาที จงหาระยะทางที่รถไฟแล่นได้เมื่อเวลาผ่านไป ห้า วินาทีนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการหาระยะทางโดยการอินทิเกรตความเร่งก่อนเนาะ วี ที ก็จะเท่ากับอินทิเกรตความเร่งนะคะ ก็คืออินทิเกรต สิบสอง t กำลังสอง บวก หก t บวก สิบ dt นะคะ ก็จะเป็น สิบสอง t ยกกำลังสามส่วนสาม บวก หก t ยกกำลังสองส่วนสอง แล้วก็บวก สิบ t บวก c เข้าไปนะคะ ตัดทอนให้เรียบร้อย สี่ t กำลังสาม บวก สาม t กำลังสอง แล้วก็บวก สิบ t ค่ะ บวก c ด้วย ทีนี้นะคะ เขาบอกว่า ค่ะ แล้วคราวนี้เรามาดูโจทย์นะคะ เขาบอกว่า เมื่อเวลาเท่ากับ ศูนย์ วินาทีนะคะ แล่นด้วยระยะทาง สิบ ฟุต แต่ว่าระยะทางยังไม่พูดถึงนะคะ ไปด้วยความเร็วก่อน ความเร็ว ศูนย์ ฟุตต่อวินาทีนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราจะแทนค่า v เป็น ศูนย์ แล้วก็แทนค่า t เป็น ศูนย์ นั่นเอง ก็จะเป็น สี่ คูณ ศูนย์ ยกกำลังสาม บวก สาม คูณ ศูนย์ กำลังสอง บวก สิบ คูณ ศูนย์ บวก c นะคะ เราก็จะได้ว่าค่า c ครูตั้งว่าเป็น c หนึ่ง แล้วกัน c หนึ่ง ค่าแรกเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ดังนั้น vt นะคะ ก็จะเป็น สี่ t ยกกำลังสาม บวก สาม t ยกกำลังสอง บวก สิบ t นั่นเอง
ให้งานไปทำ
ทีนี้นะคะ เราจะหา s โดยการที่เราจะ integrate v นะคะ st ก็คือ integrate vt นั่นเอง ก็จะเป็น integrate สี่ t ยกกำลังสาม บวก สาม t ยกกำลังสอง บวก สิบ t dt integrate ออกมาได้ สี่ t กำลังสี่ส่วนสี่ บวก สาม t กำลังสามส่วนสาม บวก สิบ t กำลังสองส่วนสอง แล้วก็บวกค่าคงที่ c สอง นะคะ ตัดทอนเป็นอย่างต่ำ
เศร้าใจ
ตัวนี้ก็จะได้ t ยกกำลังสี่ บวก t ยกกำลังสาม
ไม่อยากกลับแล้วได้ไง
บวก ห้า t ยกกำลังสอง
กลับไปแล้วเหรอ
บวก c สอง นะคะ ทีนี้โจทย์บอกว่าเมื่อเวลา ศูนย์ วินาที รถไฟแล่นได้ระยะทาง สิบ ฟุต อ่า ตรงนี้เราก็จะแทนค่า s นะคะ ระยะทางเท่ากับ สิบ แล้วก็แทนค่า t เป็น ศูนย์ ค่ะ สิบ ก็จะเท่ากับ ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก c สอง นะคะ ดังนั้นเราจะได้ค่าของ c สอง เท่ากับ สิบ นั่นเอง ก็จะได้ฟังก์ชัน st ออกมาคือ t ยกกำลังสี่ บวก t ยกกำลังสาม บวก ห้า t ยกกำลังสอง ค่า c เท่ากับ สิบ นะคะ บวก สิบ จงหาระยะทางที่รถไฟแล่นไปได้เมื่อ ห้า วินาทีนะคะ แทน t เป็น ห้า ก็คือ เอส ห้า นั่นเอง เอส ห้า เท่ากับ ห้า ยกกำลังสี่ บวก ห้า ยกกำลังสาม บวก ห้า คูณ ห้า ยกกำลังสอง บวก สิบ ก็จะเป็น หกร้อยยี่สิบห้า นะคะ บวก หนึ่งสองห้า บวก หนึ่งสองห้า แล้วก็บวก สิบ ที่จะไม่พอเขียนเลยทีเดียวนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาว่าเป็นระยะทางของเรานั่นเองนะคะ ก่อนจะมาถึง S ได้นะคะ จาก A เราต้องอินทิเกรตทั้งหมด สอง รอบ สิบห้า เท่ากับ แปดร้อยแปดสิบห้า นะคะ ฟุตนะคะ หน่วยเป็นฟุต ต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะ วัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรง โดยมีสมการความเร่งสัมพัทธ์กับเวลา t เท่ากับ at เท่ากับ หกสิบ t ลบ สาม t กำลังสองนะคะ โดยที่เวลาเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์ วินาทีจนถึง รูท ยี่สิบ ถ้าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ศูนย์ เมตรต่อวินาที ความเร็วคืออะไรคะ vt ใช่ไหมคะ vt เท่ากับ ศูนย์ คำว่าเริ่มเนี่ย แปลว่า t เท่ากับศูนย์นะคะ แปลว่าถ้าเกิด t เป็นศูนย์ vt ก็เป็นศูนย์เนาะ เดี๋ยวเราจะหาความเร็วนะคะ โดยการอินทิเกรต at ซึ่ง at ของเราคือ หกสิบ t ลบ สาม t กำลังสอง นะเขียนไม่สวยขอลบไปก่อน อ่ะ อินทิเกรตตรงนี้ออกมามันจะกลายเป็น หกสิบ t กำลังสองส่วนสอง ลบ สาม t ยกกำลังสามส่วนสาม บวกค่าคงที่ c หนึ่ง นะคะ ตัดทอนก็จะเหลือ สามสิบ t ยกกำลังสอง ลบ t ยกกำลังสาม บวก c หนึ่ง แล้วเราก็จะได้ความเร็วที่วินาทีที่ศูนย์นะคะ เป็นศูนย์นะ แล้วก็แทนค่า t เป็นศูนย์ลงไปเลยนะคะ ก็ศูนย์ ลบศูนย์บวก c หนึ่ง เราก็จะได้ว่า c หนึ่ง เท่ากับศูนย์ เหมือนโจทย์ข้อที่แล้วเลยนะคะ ดังนั้นฟังก์ชันความเร็วของเราก็คือ สามสิบ t ยกกำลังสอง ลบ t ยกกำลังสาม นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อมูลบอกว่าเมื่อเวลา t เป็นศูนย์เนี่ย ได้ระยะทาง หก เมตร นะ ดังนั้นเราจะทำการหา st โดยการอินทิเกรต vt นะคะ ก็จะเป็น สามสิบ t ยกกำลังสอง ลบ t ยกกำลังสาม dt เท่ากับ สามสิบ t กำลังสามส่วนสาม ลบ t ยกกำลังสี่ส่วนสี่ แล้วก็บวกค่าคงที่ c สอง นะคะ ซึ่งเราบอกว่าเมื่อ t เป็นศูนย์จะได้ระยะทางเท่ากับ หก เมตร ใช่ไหมคะ ระยะทาง หก เมตร เราก็แทนตรงนี้เป็น หก นะคะ แล้วก็แทน t เป็นศูนย์ลงไป ก็จะเป็น สามสิบ คูณศูนย์กำลังสามส่วนสาม จริงๆมันก็ได้ศูนย์เลยเนาะ ไม่ต้องเขียนขนาดนี้ก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น c สอง ของเราก็จะเป็น หก นะคะ เพราะว่าพจน์นี้ก็เป็นศูนย์เป็นศูนย์ไปใช่ไหมอ่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ฟังก์ชันของระยะทางออกมา st
ไปเถอะ
เอส ที คืออะไรคะ นี้เดี๋ยวขออนุญาตตัดทอนเพื่อความสวยงามนะคะ
มันมันตั้มกลับไปแล้ว
ไม่ได้สิ
Thank you ยังครับ
เอส ทีเท่ากับ สิบ t กำลังสาม
ล่าสุดอันอะไรนะ
ลบ t กำลังสี่ส่วนสี่
เจอเหมือนไอ้แฟงอีกแล้วแบบคนโทรมา
บวกหก
ติดต่อครูอยู่โรงเรียนแล้วติดต่อไม่ได้
โทรหาเธอใช่ไหม
โทรมาสามคนนะ
ค่ะ พอเราได้ฟังก์ชันระยะทางแล้วนะคะใน
ไม่ใช่เบอร์โรงเรียนนะครับเบอร์ส่วนตัวครับ
หมายถึงว่าแบบว่า
คำถามนะคะ สองจุดหนึ่ง
ติดตามนี่
นะคะ
ติดตาม
คำถาม สองจุดหนึ่งเขาถาม
ครับ
ตามนี่
ว่า
ติดตามนี่
ความเร็วของวัตถุ
คุณครูอะไรอมรรัตน์อะไร
ณ t เท่ากับ สามวินาที
ภาษาไทยเหรอ
ฝน
ความเร็วต้องใช้ฟังก์ชันนี้นะ
อมรรัตน์
อืม
อืม ณ t เท่ากับสามวินาที
อาจจะไม่ได้ติดตามนี่มั้งเพราะว่าเขาไม่ได้บอกรายละเอียดเพราะว่าตั้มบอกว่าอ๋อไม่ใช่สาย
วี ที เท่ากับ
เราก็เลยว่า
แล้วเขาแล้วเขาขอเบอร์โทรต่อไหม
สามสิบ t กำลังสอง ลบ t กำลังสาม
เขาได้ขอเบอร์โทรขอเบอร์โทร
ขออยู่ขอขอของโรงเรียน
ณ t เท่ากับ
แต่ว่า คุณครูนี้ไม่ได้ขอมีโทรมาอีกคนหนึ่งโทรประมาณว่า
สาม วินาท
โทษนะคะโทรมาจากอันโคราชนะคะพอดีโรงเรียนนั่น
ี
ได้ประสานงานให้เอาชุด
วีสามเท่ากับ
การเรียนโต๊ะเก้าอี้
สามสิบคูณ
มาส่งอาคารใหม่ อาคารเจ็ดชั้นที่ว่าสร้างแล้วรบรบกวนสอบถามหน่อยนะคะว่าอาคารเจ็ดชั้นที่สร้างเสร็จหรือยังคะ
สามกำลังสอง ลบ สามกำลังสาม
มิจฉาชีพ
ผมก็เลยบอกว่าอาคารอาคารเจ็ดชั้นนั่น
เก้าสามเจ็ด
อันที่ไหนครับอ๋ออาคารเจ็ดชั้นโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ใช่ไหมคะ
ลบ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
อ๋อใช่ครับ เคยได้ยินอยู่แต่ยังไม่ได้สร้างนะครับ
ความเร็วก็จะกลายเป็น
เอาเหรอคะนึกว่าสร้างแล้วพอดีทางโรงเรียนน่ะให้มาประมูลเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับชุดโต๊ะเก้าอี้นี่แหละ
เท่ากับ สองสี่สามนะคะ
ว่าให้เอามาส่ง
มองได้สองอย่างหนึ่งก็คือเขาโดนมิจฉาชีพหลอก
ความเร็วหน่วยก็จะเป็นเมตรต่อวินาที
สองก็คือเขาน่ะเป็นมิจฉาชีพเอง
อืม อืม
ต่อไป สองจุดสองนะคะ
เพราะว่ามันมีมันมีมันมีที่เคยเห็นอยู่ที่ที่เขาบอกว่าให้ระวัง
สองจุดสองก็คือระยะทางเมื่อ t เท่ากับ
บริษัทต่างๆโดน
สองเราก็ต้อง
แบบ
ถ้าถามระยะทางเราก็ต้องเอาเอสทีมาใช่ไหมคะ
โทรมาแล้วให้เอาให้เอาส่งของส่งอะไรอะไร
ถามระยะทางนะคะ ก็ต้องเอา เอส ที ตรงนี้
บอกว่าโทรไปเบอร์โรงเรียนไม่ติดภาษาเอามันไม่มีเลขติดเลย
แสดงว่าเรานั่นน่ะมิจฉาชีพ
อืม
เอส ที เท่ากับ สิบ t กำลังสาม
ไม่ได้รับสอง
ลบ
โทรหาพี่ไหม
สี่ t กำลังสี่ส่วนสี่
ตั้มมีของพี่ไหม
บวกหก
ไม่ได้รับ
เอส สอง เท่ากับ สิบ คูณสองกำลังสาม ลบ สองกำลังสี่ส่วนสี่ บวกหก นะคะ เป็นเท่าไหร่ทีเนี้ย แปดสิบเหรอ
ความส่งข้อความที่เขาสลับข้าวให้มันอะ
ลบสี่บวกหกนะคะ
มันมาก่อน แรก
ก็จะเป็น แปดสิบสอง เมตรนั่นเองนะคะ เราก็จะได้คำตอบของข้อ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดสอง มาเรียบร้อยแล้ว ค่ะ เรามาต่อในข้อที่สามนะคะ ต้นไม้ต้นหนึ่งมีอัตราการเติบโตเป็น dht by dt เท่ากับ หนึ่งส่วนแปด t กำลังหนึ่งส่วนแปดนะคะ โดยที่ ht แทนความสูงมีหน่วยเป็นเมตร
หรือว่าเขาไม่ได้แจ้ง
ณเวลา t ปี ถ้าต้นไม้สูง หนึ่งจุดห้าเมตร
เข้าใจไปเอง
ณเวลาเริ่มต้นอะ คำว่าณเวลาเริ่มต้นนะคะ ทุก ทุกเวลาจะเริ่มต้นคือ t เท่ากับศูนย์นะ นักเรียนจำไว้เลยนะ t เท่ากับศูนย์
หาก่อนนะ
จงหาว่าต้นไม้ต้นนี้จะสูงเท่าใดณเวลา
หาไม่เจออาจารย์
t ปีนะคะ การที่เราจะแปลงอัตราการเติบโตให้เป็นความสูงได้ก็คือเป็นการอินทิเกรตของฟังก์ชันนี้นั่นเองนะคะ ht คืออินทิเกรตของเศษหนึ่งส่วนแปด t ยกกำลังหนึ่งส่วนแปด dt นะคะ
ไม่ไม่ได้พูดเขาเขาไม่กล้าพูดกับผมเยอะ
ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนแปด t เราก็เอาหนึ่งส่วนแปดนะคะ บวกหนึ่ง
เขียนว่าคาบหนึ่งเฉยๆจารย์
จะหารด้วยหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่ง
มีแต่เขียนว่าคาบหนึ่งเฉยๆไม่ได้เขียนสลับ
บวก c
ไม่เห็นว่าจะ
ก็เท่ากับหนึ่งส่วนแปด
แต่ว่าถ้าแจ้งในประชุมวิชาการ
t กำลังเก้าส่วนแปดอันนี้หารเก้าส่วนแปดบวก c นะคะ
หรือว่าเขาหรือหรือว่าเขาประกาศอยู่ประชาสัมพันธ์หรือเปล่าวะ แต่เหมือนได้ คุ้นๆว่าเคยได้รู้ว่าให้สลับนี่แหละ
ห้องโสตมันจุได้อยู่แต่หมายความว่ามันเป็น
กับเก้าส่วนแปดเป็นแปดส่วนเก้า
ใครอ่ะ
อ่า
แล้วห้องโสตที่เราใช้สอนมีปัญหาโปรเจคเตอร์อยู่
ตรงนี้ก็จะเป็น t กำลังเก้าส่วนแปดบวก c นะคะ
แล้วก็เหมือนกับ
ตัดทอนเลยปึ๊บปึ๊บ
เออคนดูแลห้องก็เป็น
อ่า เราก็จะได้ว่า
ที่ตาลอ่าน
ht นะคะ ของเราที่ติดตัวแปร c ไว้นั่นคือ หนึ่งส่วนเก้า
มีบอกว่าให้สลับ
t ยกกำลังเก้าส่วนแปดบวก c นั่นเอง
มีแต่บอกว่าในคาบที่หนึ่ง
คราวนี้ เขาบอกว่าต้นไม้สูง หนึ่งจุดห้า เมตร ณ เวลาเริ่มต้นนะคะ
ไม่ถ้าเด็กน้อยเด็กห้าสิบประมาณเด็กห้าสิบมันเยอะเกิน
เราก็แทนฝั่งนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดห้าเมตร
ถ้ามันเยอะก็หมายความว่าต้องขอเขา
เวลาเริ่มต้นแสดงว่า t เป็นศูนย์นะคะ
นั่นแหละให้เขาไปห้องโสตเลย
ก็คือ หนึ่งส่วนเก้า
โสตหนึ่งอ่ะได้อยู่เดี๋ยวเขา
ศูนย์ยกกำลังเก้าส่วนแปด
สลับห้องให้เป็นคุณครู
บวก c
มันไม่ได้หรอกห้าสิบห้าคนจะไปนั่งอะไรในห้อง
พจน์เนี้ยก็จะเป็นศูนย์ อ่ะ
สี่สองหนึ่ง
ดังนั้น c ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้านั่นเอง
ตั้งห้องหนึ่งสองสี่จำไม่ยากหรอกแต่ว่าของของผมนะพอดีอยู่
พอได้ c เป็นหนึ่งจุดห้า แล้วนะคะ เราจะได้ว่าฟังก์ชันส่วนสูงของต้นไม้ต้นนี้ก็คือ
ไม่ได้
หนึ่งส่วนเกา
มันคือห้องเรี้ยนครับมันคือห้องเรียนห้องเดียวกันนั่นแหละ
t กำลังเก้าส่วนแปด บวก c c คือหนึ่งจุดห้านั่นเองค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ห้องเรียนที่ตั้งอยู่นะโต๊ะเก้าอี้มันน้อยสามสิบโต๊ะนึง
ต่อไปในโจทย์ข้อที่สี่นะคะ ผลักวัตถุไปตามพื้นราบด้วยความเร็วต้นยี่สิบ
แนะนำมันแล้วแหละบอกว่าให้มันความลับว่า
เมตรต่อวินาทีนะคะ
กูทำอย่างนี้อย่างนี้เด้อ
ความเร็วต้นก็คือ วี ที นะคะ วี ที เท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาท
ของตั้มก็มีสายสิญจน์สายสิญจน์มาลงีวิบาก
อ่ะ คำว่าความเร็วต้นนี่ก็คือ t เป็นศูนย์นะคะ
แล้วก็เยอะเลยนะประมาณสิบกว่าคน ก็เลยแนะแนว
ต่อไป
แนะแนวมันอยู่
เนื่องจากพื้นมีแรงเสียดทาน ทำให้วัตถุมีความเร็วลดลง ห้า เมตรต่อวินาทีนะคะ นั่นก็คือ ความเร็วลดลงก็เหมือนเป็นความเร่งนะคะ ก็คือลบห้า ลดลงก็ต้องเป็นลบห้านะคะ ลบห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง
อืม อืมเปิดเอา
อ่ะ จงหาระยะทางที่
เออ
วัตถุเคลื่อนที่ไปจนถึงหยุดนิ่งเนาะ
เอา
คำว่าวัตถุหยุดนิ่งนี่ก็คือ
เพราะว่าฟอร์ม
v t จะต้องเป็นศูนย์
เด็กน้อยหลายห้องสอนนั่นห้องสี่สองหนึ่งนั่นล่ะเปิดเด็กน้อยเรียนหาสิบหาคน
ใช่ไหมคะความเร็วเป็นศูนย์วัตถุหยุดนิ่งอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอินทิเกรตฟังก์ชันนี้ก่อน
มันบ่พอ บ่พอแหละคือเก้าอี้บ่พอบัดนี้ก็เลยให้เด็กน้อยไป
ฟังก์ชัน at เพื่อให้ได้ vt นะคะ
ยกอยู่ห้องสี่สองสองมา พอยี่แหลมเลยอ่ะอันโจมจมแบบไปได้อีกว่าเด็กน้อยก็บ่เบิ่งเด็กน้อยอันนั้นอันนี้ก็คือประมาณว่าให้ปอนไปอันอันบอกอีกจังซั่นจั่งซี้
อินทิเกรต ลบห้า dt นะคะก็คือ ลบ ห้า t
แทนที่สิให้ความร่วมมืออันฉันว่าติแทนที่สิเว้ากับฉันว่าเธอยกไปแล้วก็
บวก c นะคะ ซึ่งอินทิเกรตลบห้า dt นี้ก็คือ vt นั่นเอง
ให้เด็กน้อยนับมันพอกันบ่หรืออิหยังจั่งใดค่อยขยับขยายเธอ
ได้ลบห้า
สัปดาห์หน้าแทนที่สิบอกไปในทิศทางจั่งซี้กลับกลายเป็นไปด่ามา
เออ
t บวก c
ด่าฉันว่าอันนั้นอันนี้ฉันก็เลยบ่รู้เรื่องว่าติ
อ่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ
ข้ามไปหอดไอ้ปีกว่าซั่น
เอา
ก็เลยว่า
เราก็จะแทนค่า ความเร็วนะคะ ด้วย ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ความเร็วต้นนะเป็น ยี่สิบ เท่ากับ ลบห้า
ยาก
นี้ก็จะเป็นศูนย์ไปนะคะ
บอกมันก็ไปหาห้องให้
แปลว่าระยะ ความเร็วเริ่มต้นนะคะเวลาเป็นศูนย์
ยางรถบามาจอดเนี่ย
บวก สี่ ก็จะได้ว่าค่า c ของเราออกมานะคะ c แรกแล้วกันนะ
วันนี้พี่ก็เลยขึ้นไปพูด
c หนึ่งครูลืมบอกไป c หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบ
อยากบอกน้ำเฮาแห้งหลายนั่งอยู่ไกลๆคุณแหมนี่พูดกับไอ้ไอ้เลยถามว่าไอ้เป็นยังไงตารางใหม่ไอ้ก็มีเปลี่ยนมันที่ห้ามไปดีแล้วล่ะ
ดังนั้น vt ก็จะเท่ากับ ลบห้า c ลบห้า t บวกยี่สิบ
พี่ๆเขาเป็นห่วงเธอกลัวเธอคลอดก่อนกำหนด หนูค่อยๆสอนไปเด้อ
อ่า
สอนทั้งสี่
ต่อไปนะคะเราจะ
มันก็เลยบอกถึงวิชาเพิ่มเติม
ทำการอินทิเกรต
ไอ้เต้ก็นั่งอยู่ข้างไอ้ไอ้ก็เลยบอกว่า
ความเร็วเพื่อที่จะไปหาระยะทางนะคะ
หนูไม่ได้สอนได้พี่ตั้ม เอาสอนกับไอ้พูดเหรอแมนไอ้ไอ้ก็เลยพูดขึ้นว่า
st เท่ากับ
แปลกมากเลยนะพี่ตั้ม
อินทิเกรตลบ
ครูมสี่ขึ้นมาสอนเพิ่มเติมมห้าครูมหกลงมาสอนเพิ่มเติมมห้าครูมห้าไม่ได้สอนเลยวะทีพี่ก็เลยพูดขึ้นดังๆว่าทีแรกนะไอ้ปุ๊อันอันนี้ก็เมาดังอยู่ได้ไอ้นะทีแรกนะปุ๊มันก็ไม่อยากจะสอนนะมันไม่ค่อยถนัดมันก็เลยให้พี่มันไปสอนเพิ่มมสี่
ห้า t บวกยี่สิบ dt ลบห้า t กำลังสองส่วนสอง บวกยี่สิบ t บวก c
มันมันว่ามันจะไม่ได้สอนวิชาเพิ่มเติมเพราะว่ามันจะ
นะคะ อืม
อาสาสอนวิชา
c สองแล้วกันเนาะ
ให้ แต่มันออกมาแบบนี้เนาะจะให้ทำยังไงหนีจากมสี่ก็ไปเจอมห้าเนาะปุ๊ตัวกันนะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาค่า c สอง จากระยะทางเริ่มต้นเป็นศูนย์นะคะ t เป็นศูนย์ ระยะทางก็ต้องเป็นศูนย์นะคะ ตามหลักธรรมชาติเลยนะ ก็จะได้ว่า ศูนย์ เท่ากับ ลบห้า คูณศูนย์กำลังสองส่วนสอง บวกยี่สิบคูณศูนย์บวก c สองนะคะ อ่า ทุกอย่างก็จะเป็นศูนย์หมดเลย ปึ๊บปึ๊บ เราก็จะได้ว่า c สอง เท่ากับศูนย์นั่นเอง ก็จะได้ว่าฟังก์ชันของระยะทางคือ ลบห้า t กำลังสองส่วนสอง บวกยี่สิบ t แล้วก็บวกศูนย์นะคะ ไม่เขียนก็ได้ ทีนี้เขาอยากจะรู้ว่า จงหาระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปถึงหยุดนิ่งนะคะ ต้องคิดตามนะคะว่ามันมาด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรใช่ไหมคะ แล้วความเร็วมันลดลงทุกๆ ห้า เมตรต่อวินาทีนะคะ ดังนั้น ถ้าต้องการให้ความเร็วเท่ากับศูนย์นะคะ นั่นคือ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะ ใช้เวลาเท่าไหร่นักเรียนลองคิดดูนะ ตอนแรกมันเป็น ยี่สิบ นะคะ ลดลงไปทีละห้าก็เหลือ สิบห้า ใช่ไหม อ่ะ ความเร็วลดลงอีกเหลือเป็น สิบ ลดลงอีกก็เหลือเป็น ห้า นะคะ ลดลงไปจนถึงเป็น ศูนย์ เนาะ แสดงว่าเขาใช้เวลาในการลดลงทั้งหมด สี่ นาทีนะคะ กว่าที่มันจะเคลื่อนที่จากความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที เป็นความเร็วศูนย์ ก็ต้องใช้เวลาทั้งสิ้น สี่ นาที ดังนั้นระยะทางที่เคลื่อนที่ทั้งหมดก็คือ เอส สี่ เท่ากับ ลบห้า คูณ สี่ ยกกำลังสองส่วนสอง บวก ยี่สิบ คูณ สี่ นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของเรานั่นเองเนาะ ค่าออกมาเลยนะคะ นี้จะเป็นลบสี่สิบ อันนี้บวกแปดสิบ ก็จะตอบ สี่สิบ เมตรนะคะ ก็คือวัตถุใช้เวลาทั้งหมด สี่ นาทีนะคะ ได้ระยะทาง สี่สิบ เมตรนั่นเอง นี่เป็นคำตอบนะคะ นี้วันนี้ก็จะให้ทำทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ ที่เป็นโจทย์เกี่ยวกับความเร็วความเร่งเนาะ ก็ขอให้ทุกคนทำส่งมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ